สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมะปรางแล้วนะคะ ที่ห่างหายไปนานก็เพราะว่า ติดงานค่ะ <laughs> วันนี้จะมาไขข้อข้องใจที่ได้เคยเกริ่นไปว่าคนหูหนวกนะคะ เขาเรียกชื่อกันยังไง เขามีชื่อกันเรียกแบบไหน อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คนหูหนวกมีชื่อเล่นค่ะ มีชื่อจริงค่ะ มีนามสกุลค่ะ เรียกเหมือนที่เราใช้เรียกคนทั่วไปเลยค่ะ แต่คนหูหนวกพิเศษกว่าคนอื่นก็คือ การมีชื่อภาษามือค่ะ แต่การมีชื่อภาษามือเนี่ยเกี่ยวข้องกับชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลหรือเปล่า อันนี้ในบางคนก็เกี่ยวค่ะ แต่บางคนก็ไม่เกี่ยวค่ะ ตัวอย่างนะคะ ชื่อมะปรางค่ะ แต่ละมะปรางเป็นผลไม้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นคำว่ามะปรางในภาษามือก็มีค่ะ เอ่อ เท่าที่เคยทราบแล้วเขาใช้กันจะใช้เป็นสีเหลืองลูกเล็กๆ นี่ก็คือแปลว่าผลไม้ที่ชื่อว่ามะปราง แต่ถ้ามะปรางคนนี้ชื่อนี้ใช้แบบนี้ค่ะ เอามาจากไหน ทำไมถึงใช้ท่ามือนี้ ทำไมถึงเรียกมะปรางว่าแบบนี้ เพราะว่าก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าตอนสมัยที่มะปรางเจอคนหูหนวกแรกๆเนี่ยค่ะ มะปรางเป็นคนไว้ผมสั้นและชอบมัดผมขึ้นไปอย่างนี้ เขาก็เลยจำค่ะ จำว่านี่คือเอกลักษณ์ ภาพลักษณ์ที่เรามี ก็เลยเรียกว่าคนที่มัดจุกแบบนี้คือมะปราง ฉะนั้นพอทำท่ามือขึ้นมานี้ ก็จะหมายถึงมะปรางคนนี้ หรือบางคนอาจจะมีท่าภาษามือคล้ายกันเหมือนที่เรามีชื่อเล่นแล้วชื่อเรามันซ้ำกับคนอื่น ชื่อจริงซ้ำกับคนอื่น เหมือนกันเลยค่ะ ชื่อภาษามือก็มีซ้ำได้ค่ะ ไม่ผิด แต่ว่าเราต้องให้หูหนวกตั้งชื่อให้เราอย่างเดียวไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ แต่ส่วนมากก็จะมีความที่จะให้หูหนวกตั้งให้ เพราะว่าเขาจะจับเอกลักษณ์เด่นของเราว่า เอ๊ะ อะไรยังไงเหมือนเรามากที่สุด แล้วพอทำท่ามือขึ้นมา เขาจะเห็นภาพเราชัดที่สุดค่ะ นั้นเขาก็จะเรียกเราด้วย ภาษามือนั้น มันก็เหมือนกันอีกนั่นแหละค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่า อืม เราไม่โอเคเลยชื่อนี้ เราไม่อยากได้ชื่อนี้ แล้วเราจะเปลี่ยนชื่อภาษามือใหม่ แบบใหม่ว่าฉันชอบนี้ รู้สึกมันเลิศ มันสวย ถูกใจ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงท่ามือและเวลาแนะนำคนอื่นว่า สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อภาษามือแบบนี้ ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยค่ะ บางคนก็มีใช้ท่ามือนี้ ท่ามือนี้ ท่ามือนี้ มีหลากหลายมากเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าบางคนทำท่ามือผมยาว แบบ มันคือชื่อภาษามือมีหลายคำ แต่ชื่อซ้ำกันไหม มีค่ะ วันนี้ก็ถามว่าอย่างเงี้ยใครหมายถึงใคร อ๋อ ที่เป็นล่ามเขาก็จะเพิ่มคำว่าล่ามลงมาค่ะ แต่ถ้าหมายถึงใคร เขาก็จะมีคำขยายความเหมือนที่เราเรียกเพื่อนเราว่า อ๋อ ไอคนนั้นนะ ไอคนชื่อนี้นะ ไอที่เป็นเพื่อนกับคนนี้นะ เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ต่างกันเลย แต่ถ้าชื่อภาษามือเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เราเปลี่ยนแปลงได้ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ชอบแล้วใช้ แล้วค่อยแนะนำคนอื่นว่าดิฉันชื่อภาษามือแบบนี้ได้เลย เวลาที่ใช้ชื่อจะสอนคำว่า ชื่อ ถ้าพูดถึงคำว่าชื่อเฉยๆ จะเป็นการเคาะสองที่ แต่ถ้าพูดถึงชื่อจริงจะเป็นชื่อหนึ่งนามสกุลเป็นชื่อสอง แต่ชื่อภาษามือเราใช้ชื่อแปะไปนะคะ และภาษามืออยู่ที่หน้าค่ะ ซึ่งมีความแตกต่างคำว่าภาษามือ ภาษามือเราจะใช้อย่างนี้ ถ้าพูดถึงชื่อภาษามือ มันจะมาอยู่ตรงที่หน้าเราพอดี ปุ๊บ ก็จะเป็นคำถามว่าชื่อภาษามือ แต่คำถามเวลาที่จะถามคุณว่าคุณชื่อภาษามืออะไร เราแค่นี้เลยค่ะ ชื่อแล้วก็คำถามอยู่ที่คิวแล้วนะคะ ไว้ลองไปถามดูว่าคุณชื่อภาษามืออะไร ชอบชื่อภาษามือแบบไหน ใช้ท่ามือนั้น เวลาแนะนำใครก็บอกชื่อภาษามือคุณไปได้เลย ชื่อภาษามือไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับชื่อจริง นามสกุล หรือชื่อเล่นของเราก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และจะมาอธิบายในวิดีโอต่อๆไปเกี่ยวกับเรื่องภาษามือ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ